สวัสดีครับ มีงานอยู่ที่ แถวบางเสร่ หาดจอมเทียนก็มีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ก็นี่จะมีเป็นน่าจะเป็นเป็นร้านอาหาร ที่ เขาให้เรามา ตั้งท็อป นะแล้วก็ มีหลายตัวเราไปดูกันครับมีหลายตัว อันนี้เป็นเริ่มต้นอาจจะดูยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าดีแล้วเราจะได้รู้ว่าเริ่มต้นมันสภาพแบบนี้จะเสร็จแล้วจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ เมื่อวันก่อน ดีไซเนอร์เข้ามา แอปพูฟ รูปแบบที่ที่เขาจะเอาแต่เราผลิตที่กรุงเทพนะ เราเอามาติดตั้งที่นี่แต่บางส่วนเราก็จะมาผลิตที่นี่เหมือนกัน ไปดูตรงนี้ก่อน นี่ทางไปห้องน้ำ อันนี้จะดูจากงานที่ผมทำนะ นี่ครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์ห้องน้ำชาย อันนี้ผลิตที่กรุงเทพ ขึ้นโครงมาจากกรุงเทพแล้วก็ จะมาใส่ใส่โค้งจากกรุงเทพมาแต่ว่าอีกฝั่งจะมาใส่ที่นี่ ซึ่งเป็นการ ทำเอ่อเราจะได้ตั้งได้เร็วขึ้น อันนี้ ก็จะเป็นหินแปะเข้าไป หินแปะเข้าไปนะครับแล้วก็ลูกตั้งรอบตรงนี้ก็เป็นหิน หินแต่อันนี้เราเอาแบบไปแล้วเอาแบบไปที่กรุงเทพแล้ว แล้วเดี๋ยวเราตัดประกอบตัวนี้มาส่วนด้านในนี้ตัดมาอย่างเดียว ตัดมาอย่างเดียวเพื่อมาประกอบเข้ากันที่นี่ อันนี้เป็นนี่เคาน์เตอร์ครับเป็นเคาน์เตอร์ห้องน้ำชายครับ เคาน์เตอร์ห้องน้ำชาย อันนี้ แล้วก็ เราไปดูห้องน้ำหญิง น้ำหญิง อันนี้เป็นยัง จะมาผลิตประมาณสัก อีก อีกสิบห้าวัน น่าจะได้เข้ามาติด อันนี้เป็นห้องน้ำหญิง อันนี้เขาดีไซน์มาสวยนะ เนี่ยงานพวกนี้เราก็ดูแลด้วย เป็นเป็นเป็นทีมงานเดียวกัน ที่ทำเกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์พวกนี้ งานเดียวกัน อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะห้องน้ำหญิงเขาจะมี ความโค้งฮะ อันนี้ ความโค้งอันนี้เราจะทำมาเป็นสามชิ้น สามชิ้น แบ่งมาแล้วก็เอามาประกอบที่นี่ แต่งานที่นี่เราจะทำให้น้อยที่สุดเพราะว่า พื้นที่พวกนี้มันมันไม่พร้อมกับ เครื่องมือเรามันต้องมีการขัดโค้งขัดอะไรเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน จะมีหินด้านนี้ แล้วก็หินด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ ขึ้นรูปหมดเลยทุกอย่างจะหุ้มด้วยหินหมด จะปิดหมด นะครับเนี่ยดูนะจะมีท่อนี่ก็จะปิดหินมานี่นะ ปิดมา หินหมดเลย ทุกอย่างเป็นงานที่เขาออกแบบดีไซน์มาแล้วเรามาทำตามตามหน้างาน แต่นี้ประกอบจากกรุงเทพมา ทุกอย่าง ประกอบแล้วก็เข้ามาติดตั้งที่นี่ เพราะว่าเราจะได้ทำงานด้วยความ เรียบร้อย มันได้ได้ถ้ามาที่นี่มันจะฉุกละหุกเพราะบางทีเครื่องมือเราเอามาไม่ครบ เราก็เลยทำจากนู่นมาซะส่วนใหญ่แล้วก็ขนใส่รถมาแพ็คมาดีๆแล้วก็มาติดตั้งที่นี่ ไปเราไปดูโต๊ะกัน อันนี้ก็ พวกแบบเขาดีไซน์มาเราก็ทำตามรูป เนี่ยครับ เป็นงานร้านอาหาร ร้านอาหาร อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะ น่าจะ ใหญ่กว่าหนึ่งสี่ศูนย์นะ ในในในพื้นที่นะ แต่ดีไซน์ก็ไม่ต่างกันนะไอ้นี่ไอ้นู้นมันเทคนิคตู้วาย แต่เนี่ย งานที่จะสวยน่าจะเป็นเคาน์เตอร์นี่แหละเพราะว่า เป็นรูปแบบที่ preform หมายว่ามันไม่โค้งอย่างเดียวมันจะ ขึ้นขึ้นแบบ จะกลมก็ไม่กลมจะ รีก็ไม่รีมัน preform แล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นห้องอะไรบ้างผมก็ไม่ค่อยทราบนะแล้วก็นี่ อันนี้เป็น น่าจะห้องอาหารนั่นแหละและอันเนี้ย จะคล้ายกับที่นู่นแหละ ที่หนึ่งสี่ศูนย์ที่เราทำมาแล้ว เห็นไหม คล้ายกันแต่อันนี้จะเป็นหินขัด อันนี้ผมก็ทำเนี่ยนั่งกันจำโต๊ะไอ้ไอ้นั่นได้ไหม ไอ้ เหมือนเหมือนไอ้ที่มันเลื่อนๆได้ที่เลื่อนได้คล้ายๆกัน ก็คือนี่คล้ายเลย อันนี้จะมีไฟไอ้นี่ไม่มีอันนั้นจะมีไฟลงมาตรงนี้ แต่นี่ไม่มี แต่นี่โต๊ะเก้าอี้นี่ตายตัวนะ เนี่ยตายตัว ยึดยึดแล้วเดี๋ยวเราหุ้มลงไปเลยทั้งตัวเลย เป็นหินขัด เป็นหินขัด อันนี้ก็เป็นหินขัดทั้งตัว ทั้งหมดเลย รอบตัวเลย นี่ลองดู นี่เราจะเริ่มงานอาทิตย์หน้าแล้วตรงเนี้ย เริ่มอาทิตย์หน้าจะไล่ให้ช่างมา ประกอบเอ้ให้ช่างมาฉาบใส่ให้หมด แล้วก็ เหมือนกันเป็นหินขัดนะเป็นหินขัด เป็นหินขัด อันนั้นเป็นหินขัดทั้งหมด จะเริ่มทำอาทิตย์หน้า อันนี้งานหินเราอยู่ตรงนี้ อันนี้เขามาวางรูปแบบแล้วน่าจะเป็นรูปแบบที่เขา ผู้ออกแบบมามามา เนี่ยเขาทำโต๊ะไว้ ไว้สำหรับลูกค้านั่งอันนี้จะมีอยู่ห้าชิ้นห้าชุดแต่ในมีตัวอย่างมา หนึ่งชุดให้เขาดู นี่ห้าชุด แล้วก็แบบนี้ อันนี้มีมา สองชุด แบบนี้นะครับสองชุด อันนี้เราตัวอย่างมาให้ดู นี่คือตัวอย่างที่เขาอัพพุตแล้ว แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นหินนะ นี่เราทำนะอันนี้จะเป็น preform มัน มันจะรูปแบบไม่ไม่คงที่อันนี้ก็ อันนี้ก็ห้าชุดนี่ก็เป็นหินนะครับนี่ห้าชุด นี่ทำตัวอย่างไหมเขาดู นี่ห้าชุด แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้มีสิบห้าชุด เนี่ยเราเยอะกว่าหนึ่งสี่ศูนย์ตรงที่จำนวน อันนี้สิบห้าชุด นี่มาสิบห้าชุด แล้วก็จะมีด้านนอกอีกหนึ่งชุด ผมทำแต่งานหินอย่างเดียว อย่างอื่นก็ ช่วยดูแล อันนี้เยอะนะแพงอยู่แล้วก็จะมีหินตรงนี้เนี่ยทำเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว แต่นี่งานเรา เป็นธรรมดาแต่อันนี้ไม่ไม่ธรรมดาคือเรากันซึมให้ มันอยู่ข้างนอก เรากันซึมให้อย่างดี โดนน้ำโดนอะไรได้ อันนี้นะ ทำ เรา หินตัวเนี้ยมันจะเป็นหินที่ ที่ซึมน้ำง่าย แล้วมันทำให้สีมันเพี้ยนง่ายเราก็เลยลงกันซึมให้ให้อย่างดีเลย เนี่ยอันเนี้ย คือคืออย่างดีที่สุดใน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 ตลาดตอนนี้อ่ะ
ใช้ของดี
แล้วก็ ใช่ครับส่งของดีเพราะว่า ถ้าเราใช้ของไม่ดีอ่ะในอนาคตมันก็ เหมือนกับเราทำดีอ่ะแต่บางทีมันมีตำหนิปุ๊บกลายเป็นเราฝีมือไม่ดี อืมมันก็เลยต้องใช้ดีแต่อาจจะแพงนิดนึงแต่แต่มั่นใจว่าคุณปัญหาภายหน้าจะน้อยลงหรือจะไม่มีเลย นั่นแหละ
เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรสต็อก
ใช่เพราะไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเราเราทำจากประสบการณ์เรา ว่าไอ้แบบเนี้ยเราเคยเจอแล้วเอาใช้ไม่ดีไป แล้วลูกค้าถามทำไม ทำไมไม่บอกว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่า
อ่า
อ่า ทำไมไม่บอกก่อนเขาจะได้เป็นทางเลือกของเขา เราก็เลยต้อง ถ้าถ้าเราเลือกได้เราเอาดีที่สุดก่อน
ยังไงเราต้องบอกของดีไปก่อนถ้าลูกค้าจะลดสเปคลงมาก็
ใช่ อ่าอันนั้นแล้วแต่ลูกค้าแล้วก็ลูกค้ารับได้ก็จบ อันเนี้ย ก็มีงานดีไซน์ตรงนี้จะเป็นงานดีไซน์อย่างเดียว นี่เรามาจริงๆเอาของมาลงแล้วก็ แล้วก็ถือโอกาส โชว์ผลงานนิดหน่อย
ไว้ให้ดูว่าก่อนทำ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำมันสภาพอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วก็จะมีจะให้ถ่ายดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะสวยงามอ่ะ อันนี้ข้างขาเป็นเป็นเหล็กนะที่ขานี่เป็นเหล็กนะไอ้พวกนี้นะ อันนี้ขาในในแบบที่แรกมันเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก แต่ว่าเขา เขาเขามองว่าไอ้ตรงนี้มันจะดูเล็กไปก็เลยแต่ขานี่ยังเป็นเหล็กนะ อันนี้หุ้มหุ้มด้วยไม้ให้มันดูสวยงามขึ้น เพราะว่าไม้อ่ะมันทำให้รูปแบบมันมันขึ้นรูปได้ง่ายกว่าเหล็ก เหล็กมันจะมีกลมกับเหลี่ยมฮะเนี่ยขึ้นซิกแซกมันจะทำยาก
ไม้มัน
เออมันดีไซน์ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน
เด็ก
เอออันเนี้ยอันนี้ก็เป็นไม้ แต่จริงๆมันจะเป็นเหล็กแต่ครั้นี้การเคลื่อนย้ายมันจะยาก มันจะหนักมันยกไม่ไหวเลยเพราะถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยจะขยับรูปทรงในอนาคตจะเปลี่ยนแบบมันจะยาก ก็เลยทำให้เป็นไม้ นะ แล้วก็แต่นู้นมันเป็นเหล็ก เห็นไหมไอ้นี่เป็นเหล็กกลมไหม
เพราะว่ามันตัวเล็ก
อ่าแต่แต่แต่ผมเข้าใจว่าความการออกแบบของของคำว่าใช้เหล็กหนึ่งเขาต้องการความแข็งแรงที่มั่นคง เหล็กมันให้ได้อยู่แล้ว
อันนี้เป็นสีนี้เลยนะ
อ่านี่ก็ทำสีสีใหม่ทำเจนี่สีของจริงนะ
คือเป็นสีนี้เลย
สีอ่าสีนี้คือสีจริงที่ทำให้ให้ผู้ออกแบบดู เนี่ยคือทำแล้วก็มาวาง นี่จะยื่นบัวจะเป็นบัวเพ่เข้าไปเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นอย่างนี้เพราะว่า เหตุผลเท่าถ้าถ้าจากความ จากประสบการณ์กับกับกับความคิดตัวเองนะคือทำให้หน้ามันกว้างขึ้น คือให้มันไปหลบข้างใน เหมือนพื้นที่ตรงนี้มันกว้างขึ้นดูไม่โต๊ะไม่เล็ก
คือคืออันนี้เราทำตัวอย่างให้ดู
เขาออกแบบมาแล้วก็เราทำให้เขาดู
นี่อันนี้เราทำตัวอย่าง
ใช่ใช่ อันนี้ทำอยู่ที่อยู่ที่โรงงานอีกสี่ชิ้น กำลังทำอยู่ กำลังทำอยู่ ถ้า ยังไงเสร็จแล้ว ก็จะ เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนตอนเสร็จ
ตอนเสร็จ อลังการแน่นอน
แน่นอนมีใหญ่กว่านี้เลยนะ มีใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยใหญ่มากๆเลยอยู่โรงงานเพราะว่า หุ่นเขายังเอามาไม่มีที่วางเพราะพื้นที่มันยังไม่เปิด ก็รอให้พื้นที่ก็เปิดแล้วเอามาวางเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ย ถ้าเรามาวางชิ้นสองชิ้นเนี่ย มันหมายความว่าพอวางได้ แต่ชิ้นใหญ่มันจะมันจะติดขัดคนทำงานลำบากเพราะเขายังไม่เสร็จเพราะงานพวกนี้เป็นงานลอยตัว มันวางเสร็จได้เลย จริงงานที่เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเพราะว่ามันก็มาจาก งานหนึ่งสี่ศูนย์ที่มัน เขาไปเห็นแล้วว่าเอ้ยงานระดับเนี้ยคุณรับแล้วเขาไม่มีปัญหาเลยนะงานนั้น reflect มีอยู่สองข้อมั้งเป็นจุดที่ว่าเรา หลุดไปหรือว่ามันเกิดทีหลังไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแต่ว่าไม่มีเลยแล้วเขาไม่มีคอมเมนต์อะไรมาเลย ดีมากเลยอันนั้นอ่ะ
ก็เลยต่อเนื่องมาจนงาน
ใช่แล้วที่นี่เนี่ยหนึ่งเขาก็เลยให้แนะนำเรามา ว่าเขาก็ไม่อยากมีปัญหาในอนาคต เขาเลยให้เราเนี่ย มาช่วยเขาที่นี่ ที่นี่เราก็เลย ทุกอย่าง เราเป็นคนกำหนดว่าเราจะทำที่ไหนจริงๆเขาให้มาทำที่นี่แต่เรามองว่าที่เนี่ยพื้นที่มันเนี่ยกว้างจริงอยู่ แต่ว่าเวลาทำงานอ่ะมันมันจะอะไรขาดมันหาซื้อยาก เราก็เลยขอทำที่นู่นแต่ว่าเราก็
ที่โรงงานเรา
ใช่เรากำหนดไอ้นี่ได้คุณภาพสำคัญคุณภาพ เพราะถ้าถ้าไม่ได้คุณภาพเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะเสียหมดอะ
ไม่งั้นมันมาไม่ถึงงานนี้แน่นอน
เรื่อง ใช่มันไม่เงาไม่อะไรเงี้ย
งานนี้การันตีเลยเพราะว่าที่แรกเนี่ยเราถูกพิสูจน์
ใช่ตัวตัวอย่างที่ส่งมาเนี่ย ไม่มีคอมเมนต์กลับไปเลยว่า ไม่โอเคนะ นี่เราส่งมาครั้งเดียวผ่านเลยนะ
จริงเราถูก เราถูกพิสูจน์จากงาน
หนึ่งสี่ศูนย์อ่ะ
ใช่
แล้วก็หลายๆงานที่ก่อนจะถึงถึงถึงตรงนี้มันก็มีงานอื่นไล่มาอยู่เขาก็ให้เราไปทำเรื่อยๆงานที่ออกแบบดีไซน์ส่วนใหญ่จะเป็นงานดีไซน์ที่เขาแบบ เหมือนว่าเขามั่นใจในสิ่งที่เขาคิดออกมาแล้วแล้วเราทำให้เหมือนที่เขาคิด นั่นแหละคือสิ่งที่ที่
นั้นลูกค้า ลูกค้าที่สนใจทางเราเนี่ยมั่นใจได้เลยเพราะว่าที่เนี่ย
ใช่ โอ้โหนี่ก็
การันตีแล้วว่าเราเนี่ย
ที่นี่ที่นี่ก็ ระดับหนึ่งเลยได้เลย ได้เลย
เป็นเป็นตาสัญลักษณ์การันตี ช่างหินอ่อนสยามของเราว่า
ใช่ใช่
เนี่ยแหละเราผ่าน
ใช่เรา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 เนี่ย คือส่วนใหญ่เราทำอ่ะกับดีไซเนอร์ซึ่งเขาออกแบบเขาต้องเป็นตัวกำหนดสเปค เพราะพวกนี้เขาจะมีความคิดของเขาเองไม่เหมือนงานโครงการอันนั้นเป็นแบบที่ล็อกมาแต่ดีไซเนอร์เนี่ยเขาเอาความคิดเขามาใส่ในงานเขา เราต้องทำให้ได้เหมือนที่เขาคิดอันนี้สำคัญ ให้เหมือนหรือว่า ให้ให้มากกว่าที่เขาคิดก็จะยิ่งดีแต่จริงๆควรจะทำเท่าที่เขาคิด <laughs> เกินไปมันจะมันจะโอเวอร์ไป นี่เราก็ได้ทำเนี่ยเราก็จะมีตรงนี้ตัวหนึ่ง นะ เนี่ยก็คืออันนี้เป็นร้านอาหาร ซึ่งเจ้าของก็มาดูอยู่เรื่อยๆนะครับเจ้าของก็มี ก็อยากเสร็จอะเจ้าของนะ เพราะว่าเขาก็อยากเสร็จเราก็ จะให้เสร็จตามกำหนดการเขานี่แหละแต่รออย่างอื่นให้มันจบ จบก็ไล่ตาม ก็ ถ้ายังไงใครมีปัญหาเรื่องงานหิน หรือผู้ออกแบบ ไม่เข้าใจหรือว่าให้เราแก้ปัญหาอะไร ก็ลองลองทักมาคุยกันนะครับ
ช่องทางติดต่อเราได้หมด
ครับ ทางที่ลงไว้ครับติดต่อได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ